โอเค ก็มาต่อกันนะครับ ในหัวข้อของไอ้ตัวเนี้ยก็คือ ถ้าเกิดเราลองดูในตัวที่เขาทำก็คือจะเริ่มต้นจากตัวที่เป็น cavity นะครับ แล้วก็ทำโฟกัส ในที่นี้ส่วนใหญ่ก็คืออาจจะทำโชว์ทางด้านของตัวที่เป็น Fix Contour นะครับ แล้วก็โฟกัสเก็บขอบรายละเอียด ทีนี้เนี่ยในกรณีถ้าเกิดว่าเราต้องการเดินเพื่อให้มันคมตอนสุดท้าย มันจะมีคำสั่งที่เรียกว่า Profile นะครับ ก็ปัจจุบันตอนนี้เราใช้ดอกเบอร์ ที สี่ นะครับ ที สี่ เนี่ยก็คือจะมีขนาดประมาณแปด diameter แปด ครับ ก็เลือกตัว create operation เลือกไปที่ mill contour แล้วก็เลือกไปที่ตัวที่เป็น solid profile ทรี ดี นะครับ จริงๆในที่นี้มันก็เคยมีบอกว่าไอ้ฟีเจอร์นี้เหมาะกับใช้ทำอะไรนะครับ แล้วก็ต้องเลือกอะไรให้มัน อย่างเช่น บอกว่าเหมาะที่จะกัดผิวด้านข้าง แล้วก็เวลาที่เลือกอาจจะต้องเลือก part แล้วก็เลือกผนังนะครับโอเค ก็จะหลังจากเลือกตรงนี้ก็เลื่อนเป็น to เป็น ที สี่ นะครับ แล้วก็หัวข้อตรงนี้ก็คือ geometry เลือกเป็น Mill Orient นี่ก็ได้นะครับ ก็คลิกโอเค สิ่งที่เราต้องกำหนดก็คือว่าผนังนะครับ เนื่องจากว่าเราเลือกเป็นเป็นแกน มันก็เลยยังไม่รู้จักชิ้นงาน ก็เลยต้องเลือกทั้งสองอย่างก็คือ part part ก็คือตัวก้อนก้อน solid ก้อนนี้นะครับ ส่วนตัวที่เป็นผนัง ก็เลือกบริเวณผนังที่เป็นสันของของตรงนี้ครับ เป็นตัว ตัวที่เราจะเก็บตัวขอบครับ หลังจากเลือกขอบสันตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว กดโอเคนะครับ แล้วก็ลอง generate เราก็จะได้ตัวที่เก็บโปรไฟล์ด้านข้างหน้าตาแบบนี้นะครับ